สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดน้ำเสียงแจ่นแป้นและและสไตล์การเล่าข่าวแบบ feel เพื่อไม่เลื่อนผ่านฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe like share และคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเมาส์มอยคลิป Cheat the Last Music Show Behind the Scene เป็นเบื้องหลังที่น่าประทับใจมาก ที่พวกเราได้เห็นถึงการฝึกซ้อมและความตั้งใจของน้องๆทุกคน ตั้งแต่เวทีเดบิวต์แรกที่มีทั้งความตื่นเต้นและเป็นกังวล จนเวทีนี้แอดไม่อยากใช้คำว่าเวทีสุดท้าย เพราะพวกเราจะต้องได้เห็นน้องๆเบมอนขึ้นเวทีอีก และมันจะต้องมันและพีคขึ้นเรื่อยๆในทุกเวทีที่น้องๆไปแน่ๆค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เป็นการซ้อมร้องเพลงแบบถือไมค์ที่น้องๆต้องไปร้องเพลงกับวงดนตรีสด และพอถึงช็อตที่พ่อหยางเข้ามา ทุกคนก็หยุดเต้นแล้วรีบโค้งตัวทำความเคารพทันที ต่างจากเมื่อกี้ที่ร้องเล่นเต้นเป็นกันเองกับครูฝึก แล้วเจ้าชิกิต้าก็มีแบบไม่รู้ตัว แบบไม่ตั้งใจ ด้วยการเต้นผิดต่อหน้าพ่อหยางค่ะ โอ้ยเป็นเอ็นดู พี่ๆในวงก็กลั้นขำกันไม่ไหว ปล่อยฮากันทั้งวงเลย เป็นเอ็นดูน้องเล็กกันทุกคน และด้วยความหัวไวใช่ไหมเจ้าชิกิ เลยรีบดุตัวเองก่อนตั้งสติตั้งสติอย่าลืมชิกิต้า ส่วนพ่ออย่างนั้นก็ไม่ได้ดูอะไรน้องค่ะ บอกแค่ว่า อย่าตกใจ แม้ว่าจะทำผิดพลาด จงมั่นใจไว้นะ และใช่ค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าชิกิก็สร้างเรื่องเพิ่มด้วยค่ะ เพราะในคลิปนี้น้องใส่กางเกงแมวโคราชมาซ้อมเต้นด้วยค่ะ สมกับเป็นลูกหลานย่าโมโคราชสุดๆ น่ารักมากๆ แน่และพอแฟนๆเห็นเจ้าชิกิใส่กางเกงแมวโคราชปุ๊บ ก็ไปหาซื้อตามกันปั๊บ จนคำว่าแมวโคราช กลายเป็นคำค้นหายอดนิยมใน Facebook ไปเลยค่ะ และเพจกางเกงแมวโคราชก็ออกมาโพสต์ขอบคุณน้องชิกิต้าที่สนับสนุนกางเกงแมวโคราชด้วยซอฟต์พาวเวอร์มากหนุนลูกหลานย่าโมคนนี้ขายของช่วยจังหวัดหนักมากอ่ะถ้าใครอยากได้อยากตำอยากไปตามหากางเกงลายแมวโคราชแบบชิกิต้าก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยค่ะ ตามไปสั่งกันง่ายๆได้เลยที่เพจแมวโคราชค่ะ กลับมาต่อกันที่พี่ RUKA กับพี่ภริตา เจ้ามินเนี่ยนทั้งสองที่กำลังคุยกันตอนพักซ้อมว่า ชินกับการใช้ไมค์แบบนี้มากกว่า headset เพราะตอนประเมินสิ้นเดือนก็ใช้แต่ไมค์ลอยกับขาตั้งตลอด อ๋อ เพราะอย่างนี้สินนะคะ skill ในการใช้ไมค์แสดงสดเลยเป๊ะปังสักขนาดนี้เรามันอยู่ในสายเลือดตั้งแต่กำเนิดนี้เอง การแสดงเลยเลิศแบบไม่มีที่ติไปเลยค่ะ และคลิปนี้ก็ปิดจบด้วยซับไทยที่เขียนว่า with แฟนๆที่ไว้ใจได้เงงงงงตุบตุบตุบแอดชอบประโยคนี้มากเลย อ่านปุ๊บคิดถึงเพื่อนๆในช่องปั๊บ คือมันจริงมาก การที่ได้อยู่กับคนที่เราไว้ใจได้ มันเป็นอะไรที่เลิศที่สุดในชีวิตแล้วค่ะและพวกเราเหล่าเบมอน stan ทุกคนมีความมั่นใจและเชื่อใจในตัว BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนที่สุด เจ้าเบมอนก็เชื่อใจในตัวแฟนๆ อย่างพวกเรามากเช่นกัน ดังนั้นพวกเราต้องไม่ทำให้เจ้าเด็กปีศาจของพวกเราต้องผิดหวังนะคะ พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป คอย support สนับสนุนเจ้าเบมอนทั้งเจ็ดก้อนด้วยกันเท่าที่ทำได้ เพื่ออนาคตอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรปังปูทะลุโลกทะลุจักรวาล solar system ไปด้วยกันเลยค่ะ เย้เย้เย้ และเช้านี้น้องๆเบมอนก็ได้ไปสัมภาษณ์ออกรายการวิทยุอเมริกา ในรายการ I Heart K-pop กับคุณโจโจไรท์ด้วยนะคะ และนี่เป็นครั้งแรกในการสัมภาษณ์รายการวิทยุอเมริกาโอ้โหเจ้าเด็ก speak อังกฤษได้แบบ flow flow พวกเราฟังแล้วเพลินม่วนจอยมากค่ะลูกสาว และนี่ก็เป็นข่าวของเราทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอนนำมาฝากเพื่อนๆนะคะคิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันมาได้เลย เมาส์มอยคลิปเบื้องหลังกันหน่อยว่าชอบอะไรในคลิปนี้ ความน่ารักของน้องๆที่ไม่อยากจะก้าวลงจากเวที ลังเลที่จะก้าวขากลับออกไป เราไม่อยากจากแฟนๆ โอ้ยช็อตนี้น้ำตาฉันจีไหล น้องๆน่ารักน่าเอ็นดูมาก เบมอนรักพวกเรามากๆ พวกเราก็รักเบมอนมาก แอดก็รักเพื่อนๆมากๆเหมือนกัน ดังนั้นพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเป็นพลังใจให้กันในทุกๆวันเลยนะคะ เย้เย้ๆขอให้วันนี้เพื่อนๆเจอแต่เรื่องดีๆ และมีความสุขมากๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพและ take care หัวใจกันด้วยนะคะ รักรักรักบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.